สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PatFa Channel นะคะ วันนี้จะไปกินบุฟเฟ่ต์ค่ะทุกคน ร้านเนื้อคู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้มาถึงร้านแล้ว ไป
ตอนนี้เรามาอยู่หน้าร้านแล้วนะคะทุกคน เราเข้าไปหาที่นั่งกันดีกว่า
นี่เพื่อนๆมานั่งแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า อันดับแรกเลยเรามาดูน้ำ
น้ำทางร้านมีเลือกให้หลายแบบเลยค่ะทุกคน ว้าว น่าทานมาก เรามาเดินดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรทานบ้าง อันดับแรกน้ำจิ้มนะคะทุกคน แล้วก็ของทานเล่นค่ะ ข้างในมีอะไรนะ
ว้าว
ว้าว กุ้งอบวุ้นเส้น
มีโยก มีโซนผลไม้
ยำค่ะ
มีข้าว
อันนี้น่าจะเป็นข้าวผัดหรือเปล่า ใช่จริงๆด้วย
โซนผักค่ะทุกคน ของหวานก็มี เดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันบ้าง ว้าว เนย
ส่วนทางนี้จะเป็นเนื้อนะคะทุกคน แล้วก็มีหมูหมักต่างๆค่ะ มีทั้งตับ มีของทะเล กุ้งก็มีนะ มีแซลมอนด้วยล่ะ ของกินเขาหลากหลายมากเลยค่ะ มาดูน้ำจิ้มอีกทีนึง น้ำจิ้มเขาเยอะมากเลยค่ะทุกคน
อ่อน
ทางร้านมีทั้งเตาหมูกระทะและก็เตาชาบูด้วยล่ะ นี่เราตักอาหารมาพร้อมแล้วค่ะ ลุยกันเลยดีกว่า
ถ่ายหรือยังอ่ะถ่ายรูปหรือยังถ่ายรูปก่อน อิ่มแล้ว
เรามาลุยหมูชิ้นแรกกันดีกว่า
ไม่แต่เนย
ยำเขาก็อร่อยเหมือนกันนะคะทุกคน
กินแค่นี้เออเอออยู่ไหม
เอาวันนี้ไหมล่ะ
สาหร่าย
มีลูกชิ้นอยู่รอบอย น้ำจิ้มเหรอ
แซ่บมาก
ก็หนูเอามาเผื่อพี่นั่นแหละแล้วพี่ก็หยิบมาอีก
อะไรเหรอ
อะไร
มันหดแล้วเนี่ย แม่มันจะเหลือตัวน้อยเดียวนะ เธอเอาหมูมาไหมเอาหมู
ยังไม่สุก พี่ปอย
เผ็ดถูกปะเนี่ย
หม้อนี้หมูเน้นๆเลยค่ะทุกคน น่าทานไหมล่ะคะ แบบกระทะก็น่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็ระหนาเรามันขนาดนี้เลยเหรอ
เขิน
เออเขิน
อย่าพูดเขิน
ไม่กูฟังเพลงนี้หรอกอืมคงไม่มีโอกาสได้มาอยู่ใน story กูหรอกเพลงเนี้ย
มันร้องว่าอะไร
ฮะ
มันร้องว่าอะไร
เพลงไหนเพลงเนี้ย
เออ
ร้อนมากเลย
มันร้องท่องแล้วกันร้องเพลงไม่คือ
ตอนนี้กินไม่สนใจใครเลยค่ะทุกคน
จัง จังมาเป็นอย่างคู่บุญของน้องแท้ลาที่ได้
อ๋อ
กินไปฟังเพื่อนร้องเพลงไปค่ะ
หากับอ้าย อะไรนะ
โอ้เพลงนี้ไม่ได้ใช้หรอก
เกิดอ่า ตายอีกสิบชาติแล้วเกิดใหม่อีกทีอ่าเพลงนี้
เออ เอารู้แล้วไม่ใช้เหมือนกัน
เออ ใช่ว่าชาตินี้คงไม่ได้ใช้
คลีนกินคลีน
หม้อกลางอะหม้อกลางอะ
โคตรคลีน กินคลีนกินคลีน
นี่คำโตโต
อันนี้หมดแล้วนะเนี่ยของน้องมิวอ่ะ
เดี๋ยวให้ไปตัก ฟังแล้วเขินเลยน่ะ
ส่งท้ายด้วยชีสบอลกันดีกว่า ชีสยืดยืดเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อิ่มแล้วค่ะทุกคน เป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้PatFa Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ